เด้อว่าสิเป็นสาว
พวกเขาเป็นคนดีนะ รักคุณมากด้วย
แล้วคุณล่ะ
ว้าว ครั้งแรกของไฮยีนกลิ่น Berry Toast หอมสดใสตลอดวัน ใหม่ไฮยีนกลิ่น Berry Toast ลองเลย
คุณสุภาวินีสวัสดีครับ
อ่ะ ไม่ต้องอ่ะ ขายเลย
นี่คือประกันสุขภาพปลดล็อก Double Care ของ Allianz อยุธยา
ไม่เห็นตื่นเต้น
ที่เหมาจ่ายสูงสุด สิบห้า ล้าน แล้วถ้าคุณพี่เป็นหนึ่งในสิบโรคร้ายแรง
แต่ยังไง
เราจะเบิ้ลวงเงินให้สูงสุด สามสิบ ล้าน
เอา
โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรบกวนคุณพี่อ่านเงื่อนไขก่อนนะครับผม
ไม่ต้องอ่านหรอก เชื่อ
อ่านครับ
มันจะได้ไม่มีปัญหาในอนาคต
อ่าน
โอ้ย ต้องอ่านด้วยเหรอ
ทุกหน้า
อ่ะอะไรจ่าย
อ่านนี้ก่อนเลยไล่
อะไรไม่จ่าย
ตรงนี้จ่ายตรงนี้ไม่จ่าย
ไม่กลัวขายไม่ได้เหรอ
ต้องไม่กลัวครับ
ตรงไปตรงมา อลิอันส์อยุธยา
อยากรู้เคล็ดลับความสวยของฉันไหม ไม่ใช่สำหรับผิวนะ แต่สำหรับรอยยิ้ม ต้องสีม่วง
Colgate Optic White Purple
ช่วยปรับโทนสีเหลืองบนผิวฟัน เพื่อรอยยิ้มที่ดูขาวขึ้น นี่แหละเคล็ดลับเพื่อรอยยิ้มฟันขาวของฉัน
Colgate Optic White Purple
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบเน็ต ซี แอนด์ อี ยืนยันว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง สิบ ปีซ้อน ให้ผิวดูสว่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
มีเสมหะไอคิดถึงสารสกัดจากใบไอวีที่มีคุณสมบัติสอดคล้องกับข้อกำหนดขององค์การยาแห่งสหภาพยุโรปสารสกัดสำคัญในยูจิก้าไอวีไซรัปแก้ไอขับเสมหะปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลยูจิก้าไอวีไซรัปจาก
Mega We Care
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบเน็ต ซี แอนด์ อี ยืนยันว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง สิบ ปีซ้อน ให้ผิวดูสว่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
หิวต้มมาม่าไหมอยากกินก๋วยเตี๋ยวมาม่าก็มีก๋วยเตี๋ยว
มีทั้งรสก๋วยเตี๋ยวเรือและรสเย็นตาโฟหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านค้าชั้นนำ
เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย สาม พลังช่วยปกป้องฟัน ช่วยลดการเสียวฟัน ลมหายใจหอมสดชื่น ครบคุ้มด้วย สาม พลัง ใช้ได้ทุกวัน
ไฮลักซ์รีโวดีลแรงๆประหยัดเหลือๆแรงหนึ่งออกรถง่ายผ่อนสบายแค่ สี่พัน กว่าต่อเดือน แรงสองพร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งพิเศษส่วนลดสำหรับลูกค้าเก่าที่เข้าศูนย์บริการรถแรงต้องโปรแรงวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
รอยยิ้มที่จริงใจของคนไทยส่งต่อความประทับใจจากรุ่นสู่รุ่นเช่นเดียวกับกาแฟเขาช่องที่ใส่ใจคัดสรรวัตถุดิบรังสรรค์เป็นกาแฟที่หอมกลมกล่อมในทุกมิติเพราะความจริงใจคือการให้แต่สิ่งที่ดีเขาช่องรสแท้กาแฟไทย
วาสลีนกลูต้าไฮยา ผสานกลูต้าโกลและไฮยาลูรอน ประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซี เจ็ดสิบ เท่า สัมผัสเซรั่มแตกตัวเป็นน้ำ ช่วยจัดการผิวหมองคล้ำ เผยผิวดูฉ่ำวาวใสเล่นแสง ด้วยกลูต้าไฮยาสูตรใหม่
ถ้ามีอาการขาดวิตามิน บี เนื่องจากความเครียด ผ่าตัด หรือเจ็บป่วย รักษาอาการขาดวิตามิน บี ด้วย เน็ต บี วิตามิน บี รวม เก้า ชนิด และโคลินไบทาเทรต เน็ต บี จาก
Mega We Care.
กังวลเรื่องสุขภาพช่องปากจัง ทั้งฟันผุ เสียวฟัน สุขภาพเหงือก
ไม่ต้องกังวลครับ ผมแนะนำ Colgate Total สูตรเพื่อช่วยปกป้องที่ดีที่สุดของเรา ช่วยจัดการคราบแบคทีเรียต้นตอปัญหาสุขภาพช่องปากได้ดีขึ้น สาม เท่า ช่วยปกป้องจากปัญหาก่อนที่จะเกิด จะได้เอาเวลาไปกังวลเรื่องอื่น โอ้ย เขาน่าจะป้องกันลูกนั้นได้นะ Colgate Total ช่วยปกป้องคุณจากปัญหาก่อนที่จะเกิด
กล้วยค่ะ ใครอดใจไม่ไหว แอบกินโอริโอไปเนี่ย ต้องกินแบบนี้สิถึงจะถูก
บิดชิมครีม จุ่มนม
ทุกอุปสรรคทำให้เราแข็งแกร่งกว่าเดิม ผมที่ถูกทำร้ายก็เช่นกัน ใหม่ Dove Peptide Intense Repair พร้อม Peptide Complex ช่วยฟื้นบำรุงส่วนของเส้นผมที่เสียหายในระดับโมเลกุล เพื่อผมดูแข็งแรงขึ้น สิบ เท่า ใหม่ Dove
คือใจสิขาดคักคักได้
สนับสนุนโดยเภสัช Advanced Whitening Serum ถามผิวหน้าคุณสิ ผิวหน้าคุณเท่านั้นที่รู้
สบู่โอเคเฮอร์เบิลฟองเยอะอาบเพลิน ช่วยบำรุงผิวสวย
ผงซักฟอกร้อยแปดช็อปสามแจ๋ว ชนะขาดทุกงานซักถูกและดีมีในโลก